心は進化するよもっともっと。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง POKE C Channel นะครับ ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 16 เมษายนก็ ช่วงนี้ก็พอกลับมาลงคลิปได้บ้างแล้วนะครับผม ก็ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะก็กิจกรรมการเติมเงินนะครับ ก็จะได้ Thunder นะครับผมก็ถามว่าคุ้มไหมก็ คุ้มนะ ถามว่าถ้าสะสมอะคุ้มนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครไม่อยากสะสมก็ไปหาจับในพยากรณ์อากาศได้นะครับ แต่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ ส่วนการสุ่มวันนี้นะครับเป็นทีม Rocket วอลบูเฟนนะ ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นสายแท้งที่ถึกที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับผมก็ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะสุ่มนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะน่าจะสุ่มเป็นใน ID รองนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมไม่เอ้ยถ้าเกิดผมว่างนะเดี๋ยวจะมาสุ่มนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นแท้งที่ดีที่สุดนะครับผมบอกเลยใครอยากเล่นนะครับผมเอามาได้นะครับ ส่วนกิจกรรมการใช้เพชรนะครับ ก็ใช้ได้สูงสุด 20,000 เพชรนะครับผมก็ถือว่า สำหรับตอนนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผม มันก็กิจกรรมมันก็เป็นแบบนี้แล้วนะก็ แบบแต่ก่อนไม่มีแล้วเนาะ นะครับผมล็อกอินนะครับก็ได้ฟรี 200 เพชรเนาะส่วนวงล้อนะครับก็จะได้ เป็นฟักทองนะครับผมกับเพชรนะครับไอ้พวกนี้ไม่ค่อยออกนะครับผมพวกดาวปรารถนาเนี่ยไม่ค่อยออกอยู่แล้วนะครับผม ส่วนกิจกรรมถุงรางวัลนะครับ ผมแนะนำเลยนะมี 4 ตัวใช่ไหมผมแนะนำนะครับ 1 ไคริวนะครับผมกับ 2 กาเบียสนะครับผมที่มองว่าคุ้มๆนะแบบคุ้มคุ้มจริงๆอ่ะคือมันคุ้มมากนะครับผม ก็ใครอยากได้นะครับผมบอกเลยว่ามาจัดกันไปได้เลยนะครับไคริวกับกาเบียสมาแบบว่าเหมือนแจกฟรีนะครับผมบอกเลยว่าเหมือนแจกฟรีเลยเฉพาะกาเบียสกาเบียสหายากมากนะครับโอเค ส่วนพยากรณ์อากาศรายวันวันนี้นะครับผมก็จะเป็น ฝนตกหนักกับหมอกทึบนะครับ ฝนตกหนักเวลา 9:23 นถึง 11:23 นนะครับ แล้วก็หมอกทึบเวลา 19:37 นถึง 21:37 นนะครับผม ก็ประมาณ บอลโลกเนาะหมอกทึบนะครับ ฝนตกหนักกับหมอกทึบนะครับ ฝนตกหนักนะครับ ก็จะมีโจเทออนนะครับ เบโตเบตอนนะครับ ส่วนหมอกทึบก็จะเป็นเบโตเบตอนนะครับผม เป็นคิปาโกะนะครับ เป็นโกดนะครับ ส่วนในเขตระดับสูงฝนตกหนักนะครับผมก็จะเป็น <coughs> คามิซูรุกินะครับ เคโรมัสึนะครับ โกมิ ส่วนหมอกทึบนะครับ ก็จะเป็น เอ้ยเลย ลาทิโอสนะครับ ลาทิอาร์ตนะครับผม แล้วก็พวกจิโกรัสนะครับ ทอคอลประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปอื่นเดี๋ยวผมทำให้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับผม แล้วก็เสียงแหบแล้วด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าพลาดนะครับ ถุงรางวัลโปเกมอนนะครับ แจกโปเกมอนสุดแรด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย